พาฝรั่งมาด้วยวันนี้จะอธิบายให้ฟังว่ายังไง เผื่อมีเลขสำหรับงวดนี้ วันนี้มาส่งพระกันอีกปีนะคะสำหรับงานเทศกาลกินเจ โอ้ยมากับ
ตำรวจ ปืนใหญ่
คุณตำรวจปืนใหญ่ด้วย
เรามาจับตำรวจกันเถอะ
ใช่มากับแก๊ง
จะบอกว่าพี่เอสเนี่ยค่ะเป็นตำรวจท่องเที่ยวที่เป็นการนำร่องนะคะขับจักรยาน
ปืนใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
เย้ พาฝรั่งมาด้วยวันนี้จะอธิบายให้ฟังว่ายังไง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทรายอยู่กันที่ประเทศภูเก็ตค่ะกับเทศกาลเจี๊ยะฉ่าย หรือว่าเป็นเทศกาลถือศีลกินเจ เทศกาลกินเจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ และวันนี้เราก็จะได้รู้กันว่าทำไมภูเก็ตถึงมีเทศกาลกินเจที่สืบทอดกันได้อย่างยาวนาน แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลกินเจจังหวัดภูเก็ตนะ วันนี้ก็จะมีม้าทรงทั้งหลายนะ วันนี้เราไปส่งพระกันนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจกว้างๆ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมการกินเจจังหวัดภูเก็ตไปด้วยกันค่ะ เทศกาลกินเจหรือเทศกาลเจี๊ยะฉ่ายเนี่ยมีมาประมาณ 198 ปีที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ พิธีนี้ก็จะเป็นการถือศีลกินผัก 9 วัน 9 คืน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันคืนส่งพระนะคะ เป็นวันสุดท้ายของการกินเจนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศคึกคักมากนะคะ
อันนี้ขึ้นสะพานสะเดาะเคราะห์ นี่อะไร สองอัน เป็นทอมทำไงอ่ะ
เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปที่ศาลเจ้าข้างหลังนี้นะคะ ไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ไปเดินข้ามสะพานนะคะ ข้างหลังเขาก็จะแบบความเชื่อตรงนี้ให้นะคะ ไอเทมที่ใครมาคืนส่งพระนะคะ ที่ควรมีก็คือ 1 แมส 2 ที่อุดหู เพราะว่าคืนนี้สนั่นหวั่นไหวแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ควรมีก็คือแว่นค่ะทุกคนนะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ผมเสียผู้หญิงควรใส่หมวก ใส่หมวกด้วย
<coughs> กันกลิ่นหรือว่ากันมันขาด
กันหัวไหม้
<chuckles> หมวกก็จะไหม้ไปด้วย
หมวกก็จะไหม้ไปด้วย
ไปทั้งผมไปทั้งหมวกเลยนะคะทุกคน
มาเดี๋ยวทรายจะเล่าจุดเริ่มต้นของเทศกาลกินเจให้ฟังนะคะ เกิดจากคณะงิ้วคณะหนึ่งที่มาแสดงอุปรากรจีนของจังหวัดภาคใต้ของเราเนี่ยเกิดอาการล้มป่วยกันมากนะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีทั้งไข้ป่าระบาด โรคอหิวาที่ระบาด ทำให้อาการไข้เจ็บหรือล้มป่วยเนี่ยเยอะ ทุกคนก็เลยเสนอว่าให้ทำพิธีขอขมา กิ้วอ๋องไตเต้หรือว่าองค์เก้าราชันนั่นเองค่ะ โดยพิธีเนี้ยก็จะทำการถือศีลทานผัก 9 วัน 9 คืน แล้วพอลองทำพิธีนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเผชิญอยู่ณขณะนั้นเนี่ยก็หายเป็นปลิดทิ้ง ก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในพิธีกรรมนี้ และสืบทอดกันมา 198 ปีค่ะ
แม่แบบ แม่กากาน
แม่สู้ๆค่ะเฮงๆค่ะ ทุกคนโชคดี
เฮงๆค่ะ อันนี้เป็นค่ำคืนภูเก็ตในวันที่ส่งพระกินเจวันสุดท้าย
ก็ เดี๋ยวเราจะมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องออนนะคะ นางก็เป็นร่างทรงของ
จำออนได้ไหม
เทพธิดา
ออนเนี่ยอยู่ EP กินเจของเราใน EP ที่แล้ว ออนค่ะ ออนแนะนำตัวหน่อย ออนเป็นใครคะ
ออนเป็นใคร ออนก็เป็นออน
นี้เราทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้ว แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะพาคุณออนแล้วคุณออนก็จะพาทรายเนี่ยไปเที่ยวตลาดเจที่ใหญ่ที่สุด
ในประเทศก็ว่าได้นะ
ในประเทศนะ ค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ อาม่าจะมาให้พรเรา
กินเจ ให้พร
ไปรีบเดินค่ะแม่ เราทุ่มเทเพื่อท่านผู้ชมค่ะ เราได้สิ่งดีๆเฮงๆเผื่อมีเลขสำหรับงวดนี้
เทศกาลกินเจหรือว่าเทศกาลเจี๊ยะฉ่ายเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นด้วยมีสัญลักษณ์ง่ายๆเลยก็คือการยกเสาไม้ไผ่ขึ้นเรียกว่าการยกเสาโกเตงนั่นเองค่ะ เป็นเสาไม้ไผ่นะคะแล้วก็มีไฟทั้งหมด9ดวงแล้วก็จะจุดไฟต่อเนื่อง9วัน9คืนห้ามดับนะ เนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแห่พระรอบเมืองนะคะแล้วก็จะมีการแสดงอภินิหารของม้าทรงทั้งหลายนะชาวบ้านเนี่ยก็จะมีการโยนประทัดนะเพื่อแสดงความนมัสการนะองค์พระทั้งหลายในวันนั้นนะคะ และในวันสุดท้ายของเทศกาลถือศีลกินเจเนี่ยช่วงประมาณ 5 โมงเนี่ยศาลเจ้าต่างๆนะจะทำการแบบดับไฟปิดประตูนะคะเพื่อจะ ถึงพิธีการส่งพระกลับสวรรค์นะเดี๋ยวมาดูกันว่าการส่งพระกลับสวรรค์เนี่ยทำยังไงกันบ้าง และในวันสุดท้ายของประเพณีถือศีลกินผักหรือเทศกาลเจียฉ่ายเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะชาวบ้านก็จะร่วมขบวนในการส่งพระอิศวรแล้วก็พระองค์เก้าราชันซึ่งเป็นเทพสูงสุดของประเพณีนี้เนี่ยกลับขึ้นสวงสวรรค์ โดยขบวนพระของแต่ละศาลเจ้าจะเคลื่อนไปตามถนนสายต่างๆในตัวเมืองภูเก็ตแล้วก็มุ่งหน้าสู่สะพานหินตลอดเส้นทางที่ขบวนผ่านเนี่ยก็จะมีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติออกมาร่วมพิธีส่งพระกันอย่างเนืองแน่นโดยจะมีการจุดประทัดแพนับล้านๆโยนใส่เกี้ยวที่มีลูกศิษย์หามองค์พระเพื่อเป็นการรับทำให้บรรยากาศดังกึกก้องไปด้วยประทัดที่จุดกันไม่อย่างขาดสายเมืองภูเก็ตก็จะปกคลุมไปด้วยเสียงแล้วก็ควันจากประทัด ซึ่งวันนั้นน่ะทีมงาน Juice Me Up ก็ได้เข้าร่วมประเพณีด้วยในวันสุดท้ายนะคะก็จะมีคนเยอะมากประทัดดังมากมีควันเยอะมากแล้วก็จะรู้เลยว่าเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวภูเก็ตโดยแท้จริงเพราะว่าทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็น เด็กผู้ใหญ่คนชราได้เข้าร่วมประเพณีนี้อย่างเนืองแน่นและทุกคนก็มีความสุขสนานกับการโยนประทัดใส่พระซึ่งถือว่าเขาได้ปฏิบัติพิธีเทศกาลกินเจตลอด 9 วัน 9 คืนเรียบร้อยแล้ว